กลับมาที่2ของรายการเชียร์ไทยไชโยนะครับอย่างที่บอกไว้ว่าจะพามาพูดคุยกับผู้บริหารของทีมสุโขทัย FC นะครับตอนนี้ผมได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับจากท่านธนท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับประธานสโมสรสุโขทัย FC สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
เป็นเกียรติกับรายการอย่างยิ่งเลยนะครับผมสำหรับเชียร์ไทยไชโย
ครับ
รายการนี้ครับเราเคยมาเยือนที่สุโขทัย
สวัสดีครับ
FC มาแล้วนะครับผมในปีก่อน โอ้ปีนี้เรียกว่าแตกต่างกันพอสมควรเพราะว่าผู้ชายชื่อว่าสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยลงมาทำเองถามตรงๆเลยเพราะอะไรครับถึงลงมาทำสุโขทัย FC อย่างจริงจังอย่างที่ผ่านมาคอยอยู่เบื้องหลังมาตลอด
ครับขอบคุณน้องแอมมาก
ครับ
ที่ได้ถามคำถามตรงนี้ซึ่งจริงแล้วเนี่ย การทำฟุตบอล
ครับ
ในแต่ละจังหวัดนะจะมีเจ้าภาพ
ครับ
ที่ทำกันอยู่แล้วเนี่ยถ้าหากว่าเจ้าภาพเขายังทำแล้วก็มีความสุขอยู่ เราก็คงไม่คิดไป หาเรื่องหรือไปแย่งหรือไปทำให้เกิดปัญหานะครับมีหลายๆจังหวัดที่มีปัญหาในลักษณะของการบริหารจัดการตรงนี้เนี่ยซึ่งก็ไม่รู้ว่า
ครับผม ครับผม
จะแย่งกันทำไปทำไมนะฮะผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าสุโขทัยไม่มีปัญหาตรงที่ว่าผู้บริหารก่อนนั้นเนี่ยก็ยินดีและอยากให้ผมทำนะครับหรือว่าก็เอาเป็นว่า
ครับ ครับ
คนที่ทำอยู่ก็ไม่อยากทำแล้วผมก็คิดว่าคงถึงเวลาและความมังที่จะต้องมาช่วยกันเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬายอดนิยมของคนทั้งประเทศและ
อืม ครับผม ครับ
เมื่อทำไปแล้วเนี่ยจังหวัดสุโขทัยเนี่ย ดูเหมือนก็จะนิยมเอามากๆนะครับบางแมตช์
อืม
คนดูถึง 7,000 คนนะ 7,000 คนสนามเต็มหมดยืนแล้วก็
ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นพี่น้องประชาชนกองเชียร์แฟนคลับเต็มไปหมดนะฮะเต็มไปหมดโดยเฉพาะแมตช์ที่แข่งกับพิษณุโลกนะครับที่มีปัญหากันเล็กน้อยนะแต่ก็หมดปัญหาไปแล้ว
ครับผม ครับผม โอเคครับพอมาทำนี้ได้คุยกับใครบ้างหรือเปล่าหรือว่ามีโมเดลไหมอย่างคุณเนวินเองที่ทำบุรีรัมย์หรือว่าพี่แฮงค์อนุชานาคาสายที่ทำชัยนาทสุโขทัยนี้มีโมเดลอย่างใครไหมหรือว่าเป็นแบบของท่านสมศักดิ์เองครับ
คุณอนุชานาคาสายหรือ คุณบุญยิ่งนิติกาญจนาของราชบุรีนะครับก็เป็น
ครับผม
ทีมงานสสเดียวกัน
ครับ
ว่างั้นนะครับเขาทำกันตอนนั้นเขาก็ปรึกษาหารือผมตลอดนะ
อืม
ผมก็ได้รู้ความเคลื่อนไหวบ้างนะว่าการทำทีมฟุตบอลนั้นนะมันมีอะไรข้อดีข้อเสียตรงไหนอย่างไรและสองทีมนั้นเขาก็ส่งบุคลากรมาช่วยนะครับมาช่วยมากพอสมควรนะครับแล้วก็
ครับ อืม ครับผม
หลังจากนั้นมันก็เดินไปตอนแรกแฟนคลับกองเชียร์ก็ต้องการแค่ประมาณที่7ที่8 ลำดับ7ลำดับ8ผมก็บอกก็คงน่าจะทำได้นะน่าจะ
ครับผม
ไม่ต่ำกว่าอันดับ 7ก็แต่ถึงวันนี้
ครับผม
ก็ประมาณอันดับ2 อันดับ2อันดับ3นะฮะถ้าหากว่า
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเป้าหมายหรือกฎกติกาที่วางไว้ครับ
ครับผม เงินทุนที่ลงไปตอนแรกกับสปอนเซอร์ที่หามาตอนนี้มัน balance กันไหมมันจะเป็นไปตามเส้นทางเป้าหมายอะไรยังไงไหม
ผมเชื่อว่าทีมฟุตบอลใหม่ๆที่ทำกันนะครับคงไม่พอหรอกนะฮะในส่วนของสปอนเซอร์ที่ได้มาเนี่ย ประธานสโมสรหรือคณะกรรมการบริหารช่วยกันนะครับก็มีช่วยกันหลายหลายท่านนะครับอย่างคนในจังหวัดสุโขทัยเนี่ยก็ ร่วมแรงร่วมใจกันทั้ง อบต.ตำแหน่งบุคคลนะครับไม่ใช่ตำแหน่งทางราชการ
ครับผม ครับผม
มาช่วยเป็นบุคคลเนี่ยเขาช่วยกันแล้วก็แฟนคลับกองเชียร์เขามาดูมาชมเขากลัวว่า สโมสรจะไม่มีอะไรได้เขาก็ลงช่วยกันไม่มีใครขอดูฟรีเลยฟุตบอลเนี่ยแปลกนะครับเป็นกีฬาที่แปลกมาก
ครับ คุยกับกองเชียร์แล้วผมว่ามีการเปลี่ยนแปลงเหมือนว่าแบบก้าวกระโดดไปมากพอสมควรจากต้นปีที่ผ่านมาถือว่าสุโขทัยมีเหตุการณ์หลายๆอย่างมากตั้งแต่เรื่องราวของเหตุการณ์อัฒจันทร์ถล่มเองหรือว่ามีกับพิษณุโลกเองและล่าสุดกับเรื่องของน่านแล้วก็มีคำสั่งออกมาใหม่ว่าต้องมีเตะใหม่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วไหมทุกคนพร้อมรับมือกันหรือเปล่า
ผมเข้าใจว่าในส่วนของแฟนคลับกองเชียร์เนี่ยเขาภูมิพักกันมา
ครับ
ดีพอสมควรอยู่ในระดับหนึ่งแล้วที่ก่อนที่ผมจะมาเนี่ยแต่ว่าเขาอาจจะรอคอยเขาบอกเขารอคอยการทำทีมหรือการนำทีมที่มีคุณภาพ
ครับผม ครับผม
มานานพอสมควรนะครับแต่พอผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เขาทำให้คนหลั่งไหลกันมาช่วยนะครับการทำทีมฟุตบอลของสุโขทัย
ครับ
FC เนี่ยไม่รู้บาปหรือบุญนะครับมีเรื่องยุ่งๆบ้าง
ครับ
มีเรื่องสนุกสนานบ้างอย่างเช่นวันที่แข่งกับพิษณุโลก
ครับ
FC นะฮะเราก็เห็นว่าเหตุการณ์ในสนามวันนั้นเนี่ย
ครับ
การแสดงความยินดีหรือดีใจของแต่ละทีมมีไม่เหมือนกันผู้บริหารหรือกองเชียร์ต่างๆก็หลากหลายนะครับก็เกิดปัญหากันเล็กน้อยแต่ว่าเข้าใจกันแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรทำความเข้าใจ
ครับผม ครับ
อยู่ๆมา น่านก็ไม่มาแข่งเกิดอุบัติเหตุเราก็ต้องเตรียมจัดการแข่งขันรอไว้เมื่อเขาไม่มานะเมื่อไม่มา
ครับ ครับ
เราก็ทำให้มันครบกระบวนการของการจัดการแข่งขันหลังจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าสั่งให้เราแข่งใหม่ผมก็ว่ามันจะเป็นการไม่เอาเปรียบนะไม่เอาเปรียบทีมที่เป็นคู่แข่งที่จะไปสู่ระดับแชมเปี้ยนลีกด้วยกันอย่างเช่นทีมพิษณุโลก
ก็ยินดี
ทีมพิจิตรนะฮะซึ่งเป็นทีมที่ กำลัง
สอดแทรกขึ้นมา
มีโอกาสสอดแทรกขึ้นมาที่จะชิงตำแหน่งที่ไปแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าถ้าเราได้คะแนนบายมาอย่างนั้นนะผมว่า
ครับผม
ก็จะไม่สบายใจผมบอกตั้งแต่วันนั้นผมประกาศเลยผมไม่ยินดีกับคะแนนที่ได้มาวันนั้นเลยนะฮะถ้าสโมสรจะจัดให้มีการแข่งใหม่
ครับผม
ผมยินดีมากนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมของลูกผู้ชายนะครับเราไม่จะไม่ตุกไม่ติกไม่เล่นอะไรพี่เลน
ครับผม ครับ ครับ
ผมเพิ่งบอกไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือเป็นโทษเป็นบุญหรือเป็นบาป
ครับ <laughs> ผ่านระดับการเมืองรัฐมนตรีก็เป็นมาหลายกระทรวงแล้วกระทรวงกีฬาเองก็เคยดูแล ทำฟุตบอลกับเล่นการเมืองอะไรมันยากกว่ากันต้องดูแลอะไรยังไงยังไง
ครับ เล่นการเมืองเนี่ยก็เล่นการเมืองมาตั้งแต่อายุ
ครับ
25 นะครับเป็นเวลา30 กว่าปี
ประสบการณ์การเมืองเพียบแต่ทำทีมฟุตบอล
นะ เรียบ ทำทีมฟุตบอลก็เป็นปีแรก
แล้วบริหารทีมหน่อยยากไหม
ก็ไม่ยากถ้ามีเงินก็ไม่ยากนะครับก็พยายามหาเงินจ่ายให้ครบอย่าให้ไปติดเงินเดือนนักเตะนะฮะประการที่1ประการที่2ก็อย่าไปให้ทิปนักกีฬาบ่อยถ้าบอกให้ทิปปุ๊บเนี่ยมันจะแพ้ทุกทีเลยไม่รู้เป็นไร
สิ่งที่ ท่านสมศักดิ์บอกกับนักบอลทุกครั้งเวลาอยู่ในสนามคืออะไรครับผม
ผมก็บอกต้องมีวินัย นะต้องมีวินัย วินัยแล้วก็อย่าไปเถียงกรรมการ
ครับ
นะครับไอการเถียงกรรมการพูดหรือพูดมากมันไม่ใช่หน้าที่ของนักฟุตบอลมันเป็นหน้าที่ของนักการเมืองพวกผม
ครับ
จะเป็นคนพูดเองนะครับ
ครับผม
แล้วมีวินัยเรื่องของการ ดูแลกติกาอย่าไป ทำอะไรกับกรรมการหรือนักเตะที่นอกเกมก็เราไม่ต้องการไม่ประสงค์ผมก็บอกเขาแค่นี้นะครับ
อีกสักกี่ปีจะเห็นสุโขทัย FC อยู่ในไทยพรีเมียร์ลีกวางตรงนี้ไว้ยังไง4 ปี 5 ปี
ผมไม่ได้วางว่ามันจะ1 ปี 2 ปี 3 ปีนะฮะมันอยู่ที่แฟนคลับกองเชียร์
ครับ
ก็แฟนคลับกองเชียร์มีหมื่นเมื่อไหร่นะฮะ วันนั้นไปได้
ครับผม
นะวันนี้ถ้าหากว่า ทีมต่างๆมีแฟนคลับกองเชียร์อยู่สัก 2,000 นะคุณไปไทยลีกนะแล้วคุณก็จะสู้ค่าใช้จ่ายในส่วนของ variable cost เนี่ยไม่ได้ตัว fixed cost เนี่ยผมว่าทุกทีมก็หาได้นะครับเรื่องเงินเดือนนักเตะเรื่องค่าใช้จ่ายประจำเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่า
ครับผม ครับผม
ค่าใช้จ่ายเลื่อนลอยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะต้องดูแลให้อย่างดีถ้าแฟนบอลสามารถเลี้ยงค่าใช้จ่ายตรงนี้เมื่อไหร่ก็ขึ้นได้นะครับไม่ได้จำกัดว่าต้อง5
พูด
ปีมันอาจจะ3 ปีขึ้นหรือ2 ปีขึ้นก็มันไม่จำเป็นครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นการสร้างความสุขให้กับคนสุโขทัยด้วยหรือเปล่า
ก็โดยประเด็นหลักต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะแล้วคนสุโขทัยชอบมากนะฮะชอบมากแล้วก็ดูแล้วเนี่ย
นะ
ถ้าเป็นการเมืองก็ผมคงจะเป็นอีกรอบหนึ่งที่กลับมากับฟุตบอลสุโขทัย FC นะครับ
ครับผมตอนนี้ภาพเป็นไงบ้างครับคนขับมอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อสีส้มเสื้อสีน้ำเงินมาดูฟุตบอลทุกเสาร์อาทิตย์เป็นยังไงบ้างลูกเด็กเล็กแดง
ผมมองว่า มันจะดีไปทุกๆอย่างพี่น้องประชาชนผู้คนที่ชอบฟุตบอลมีความสุขนะครับแม่ค้าพ่อค้าในตลาดขายของได้นะเรื่องเศรษฐกิจของสุโขทัยโรงแรมที่พักที่เคยเงียบเหงาอยู่นะครับก็มีแฟนคลับฟุตบอลจากต่างจังหวัดที่เข้ามาเชียร์ทีมรักของตัวเองเวลามาแข่งกับสุโขทัยเนี่ยโรงแรมก็ได้ทุกคนก็ได้นะครับ
ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
happy กันหมดทุกคนนะครับเศรษฐกิจก็หมุนเวียนอะไรต่างๆมันดีทุกอย่างนะครับ
โอเค
ถ้ามันดีอย่างนี้เราก็ควรต้องทำต่อไปนะฮะ
ครับผม
เรื่องอะไรที่มันมีกระทบกระทั่งกันบ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมว่ามันก็เคลียร์กันทำความเข้าใจนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กนะฮะ
ครับผมอ่ะสุดท้ายนี้บอกอะไรกับแฟนบอลชาวสุโขทัย FC หน่อยครับท่านครับ
มันมีการแข่งขันก็อยากให้แฟนคลับฟุตบอลมาเชียร์ทีมของตัวเองฮะมันเป็นความสุขอย่างในขณะนี้มันได้ 2-3 มิตินะได้ความตื่นเต้นได้ความเร้าใจในความเครียดก็จะหายไปถ้ามาดูฟุตบอลแล้วนะครับแล้วว่ามันเป็นแบบพิเศษพิเศษที่กำลังมาปรากฏในช่วง
ครับ
ท้ายๆฤดูกาลนี้ครับ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณท่านสมศักดิ์อย่างยิ่งเลยนะครับที่ให้เกียรติกันเลย
สวัสดีครับแอมครับ
ครับผมแล้วก็นี่เป็นคำยืนยันจากชายที่ว่าสมศักดิ์เทพสุทินนะครับกับการทำทีมสุโขทัย FC นะครับต้องจับตาดูว่าอีกสัก 4-5 ปีหรือว่า 3 ปีนะครับจะอยู่ในไทยพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่นะครับส่วนช่วงหน้าครับผมจะพาท่านไปสัมผัสบรรยากาศการเชียร์ของแฟนคลับสุโขทัย FC ติดตามช่วงหน้ากับเชียร์ไทยไชโยครับ
ไชโย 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 รวมพลังทั้งกายและใจรวมกันเป็น หนึ่ง มุ่งชัยชนะนั่นคือจุดหมาย